สวัสดีครับทุกคนครับ มีคนถามนะครับว่าตกลงนะครับว่าเราจำเป็นต้องฉีดเข็มกระตุ้นหรือว่า booster dose ในการป้องกันโควิด -19 หรือเปล่า เพราะว่ามีคนออกมาบอกว่า โอมิครอนเนี่ยฉีดไปก็ติด ไม่ฉีดก็ติด ติดแล้วก็ไม่รุนแรง ฉีดไปมี side effect อาจจะเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ทำให้หลายๆคนก็อาจจะยังไม่อยากฉีด ทีนี้ผมก็วันนี้ไม่ได้มา เชิญชวนเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคล นะครับ ผมเองเนี่ยทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เคยบอกว่าไปฉีดเถอะไปฉีดเถอะนะครับ เพียงแต่ว่า นำข้อมูลมา ทั้งทุกแง่ทุกมุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมการเสียชีวิตจากวัคซีน side effect จากวัคซีนผมก็เคยทำมาแล้วนะครับ แต่วันนี้จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับการกระตุ้นหรือ booster dose นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับในต่างประเทศคือเข็มที่ 3 บ้านเราเนี่ยคำว่า booster เนี่ยหลายๆคนงงว่าตกลง 3 หรือ 4 หรือ 5 เพราะว่าเราเนี่ยมีการฉีดเข็มไขว้ พอฉีดเข็มไขว้เนี่ยอาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยมากกว่าคนอื่น แต่ในประเทศอื่นเนี่ยเขาก็คือหมายถึงเข็มที่ 3 ของเขา เพราะเขาฉีดยาวัคซีนปกติไม่ได้เป็นการไขว้นะครับ ข้อมูลเนี่ยผมพาไปดูข้อมูลที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตโควิดในช่วงนี้เลยนะครับ 319 รายใน 1 วัน ซึ่งเป็น New High New High เนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นในโอมิครอนถูกไหมฮะ เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยการฉีดวัคซีนหรือการติดโควิดในยุคนี้นะครับ จะไม่ได้พูดถึงยอดการเสียชีวิตเยอะนัก เพราะว่ายอดการเสียชีวิตไม่ค่อยสูง แต่ในญี่ปุ่นเนี่ยมันสูงเพราะว่ายังไงนะครับเขาก็มีบทวิเคราะห์เอาไว้นะครับ ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆเนี่ย การฉีดวัคซีนเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับคนติดในญี่ปุ่นเนี่ยเฉลี่ยวันละประมาณ 70,000 รายต่อวันนะครับ แต่มาดูกราฟผู้เสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่าเป็นกราฟขาขึ้น New High นะครับวันละตกประมาณ 300 คน นะครับ200ถึง300 คน เบื้องหลังของ ข้อมูลว่าทำไมญี่ปุ่นติดเชื้อแล้วตายเยอะเนี่ยนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ คือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เข็ม 1 เข็ม 2 เนี่ย 80% นะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายของเขาคือ ปิดประเทศ แล้วเขาว่ามั่นใจว่าเขาน่าจะเอาโอมิครอนอยู่ นะครับเขาก็เลยไม่ได้เริ่มต้นที่จะ ฉีด booster dose หรือเข็มกระตุ้น ทำให้การฉีด booster dose เนี่ยต่างกับเข็ม 1 เข็ม 2 มากเลยเห็นไหมครับว่า เขาฉีด booster dose ได้แค่ไม่ถึง 1% ไปดูข้อมูล booster dose ของบ้านเรานะครับ จะเห็นว่าบ้านเราเนี่ย เข็ม 1 เข็ม 2 ประมาณ 70-76% นะครับ ก็ น้อยกว่าญี่ปุ่นไม่เยอะนะครับ แต่สิ่งที่เราแตกต่างนะครับ คือเข็มกระตุ้นบ้านเรานะครับ 27% นะครับ ในขณะที่ญี่ปุ่นไม่ถึง 1% ทีนี้ไปดูประเทศอื่นที่มีนโยบายการ booster dose ที่ดี นะครับ อย่าง ในประเทศอังกฤษนะอย่างประเทศอังกฤษเนี่ยจะเห็นว่าเขามี การทำนายเอาไว้นะครับว่าถ้าที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ได้ booster dose นะครับ โอกาสที่จะมีคนต้องนอนโรงพยาบาล วงเล็บก็คือกลุ่มที่จะต้องเสียชีวิตนี่ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยอาจจะถึง วันละประมาณ 30,000 ราย แต่ที่ผ่านมาที่เขาติดเชื้อกันหลักแสน 2 แสน 3 แสนเนี่ยเขานอนโรงพยาบาลแค่ประมาณหมื่นกว่าคนนะครับ อันนี้คือ ผลของ booster dose นะครับ แล้วก็เขาแบ่งตามช่วงอายุนะครับ พบว่า ในกลุ่มที่ อายุ 18-49 ปีนะครับ ในช่วงที่เป็นโอมิครอนระบาดเนี่ย กลุ่มที่ไม่รับการฉีดวัคซีนเลยเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยต่อประชากร 100,000 คนเนี่ยตกประมาณ 50-60 ราย ในขณะกลุ่มที่ได้รับวัคซีนนะสีน้ำเงินเข้ม ตกประมาณ 10 กว่าราย แต่กลุ่มที่ booster dose เนี่ยเหลือแค่ประมาณ 3 รายนะครับ ก็แตกต่างกันประมาณ 20 เท่า ทีนี้ไปดูในกลุ่มที่ ผู้สูงอายุนะครับ อายุมากกว่า 65 ปีเนี่ยพบว่ากลุ่มที่ไม่รับการฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสที่จะต้องนอนโรงพยาบาล นะครับ ต่อประชากร 100,000 เนี่ยปาเข้าไปเกือบ 500 ราย นะครับ ในขณะที่กลุ่มที่ได้รับวัคซีนครบ รวมถึง booster dose เนี่ยก็น้อยกว่าประมาณ เกือบ 400 เท่าเลย มันจะเห็นว่าในคนสูงอายุเยอะเนี่ยนะครับ กลุ่มเสี่ยงนะครับโดสกระตุ้นหรือ โดส booster เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะอันนี้ก็คือข้อมูลนำมาให้เห็นว่านะครับสถานการณ์ญี่ปุ่นนะครับแตกต่างจากเมืองไทยและประเทศอังกฤษ ที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องการฉีดเข็มกระตุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลเนี่ยข้อมูลเชิงลึกเขาบอกว่าการที่โอมิครอนเนี่ยนะครับ ฉีดแค่ 2 เข็มเนี่ย มันโอกาสที่จะป้องกันการเจ็บป่วยหนักได้แค่ 77% ในที่ตอนเดลต้านะครับเดลต้าเนี่ยฉีดแค่ 2 เข็ม ป้องกันเจ็บป่วยหนักได้ 90% นั่นหมายความว่าถ้าปัจจุบันนะครับ การระบาดยังเป็นเดลต้านะครับการฉีด booster อาจจะไม่จำเป็น แต่ตอนปัจจุบันเนี่ย มันเป็นโอมิครอนเนี่ย การฉีดแค่ 2 เข็มนะครับลำพังฉีดเข็มปกติเนี่ยไม่เพียงพอ ก็ข้อมูล ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ